หล่อจังขอเบอร์หน่อยเด้
อ่า
อาร์ต
เอ้ยไม่น่าขัดเลยต่อ ห่วย
ห่วย
ขออะไรพี่เมื่อกี้ เฮ้ย อ๋อซีเมตซีเมต
เล่น Bleeding Love ให้ฟังหน่อยดิ เคยฟังเวอร์ชันผู้ชายปะ
เวอร์ชันไหนพี่
เวอร์ชันผู้ชาย
Bleeding Love ของใคร
เจสซี่นะครับ เคยฟังแต่เวอร์ชันผู้หญิงใช่
เคยฟังเวอร์ชันนั้นอ่ะพ่อดีเวอร์ชันที่เล่นเป็นอะคูสติกพวกตามยูทูบคนชื่ออะไร Boys Avenue อะไรสักอย่าง
Avenue เออ
เออชอบมากหลายเพลงเลยพี่
เออเขาเล่นหลายเพลง
Shadow of the Day อะไร อะไรอีกอะไรพี่ครับอะไรหลายเพลง
หลายเพลงหลายเพลงเขาชอบเพลง
เพลงเพลงอะไร
ป๊อป
Umbrella อะไรเต็มเลยป๊อปฝรั่งเต็มเลยพอมาก
เออ
With you with you with you ร้องร้องแบบ ร้องแบบพลังเลย มีพลังเสียง
อยู่กันได้เลยเฟรมเรา
ไป
ขาดใคร แพรวอะ Tao
นี่พี่ว่าพร้อมกันเหรอ
มาว่าพร้อมกันดิ
นั่นไปแล้วว่ะ
ไม่เป็นไร
นั่นไปแล้ว
ว่าไปแล้ว
ไปไปไป
It's fine you just stand
I believe
ดูไม่เข้าพวกไงไม่รู้ สีเขียวคนเดียว
ของชายแล้วแพลคนสุดท้าย
เออมาน้องผู้ชายปะ
เออ
ได้เหรอ
นอนรถ
ได้เหรอ
นอนเลย
ได้เหรอ
ไม่นอนก็จะจับ
ไอ้ไส้ใครไหวแล้วมั้ง
เอาเพิ่มอีกเอาเพิ่มอีกเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ไปดิมาไม่กลางคนสุดท้าย
ได้เหรอคะที่พี่ทีมงาน
ได้ดิ
ไม่พากันเถอะเกิดผล
ได้ใช่ ส่วนเลยมั้งอะไรครับ
นะโม จบแล้ว
นะโม นะโม
อิมินา มีดอกไม้
ติปิโส
นำส่วนนี่
นำใครสวด
นำส่วน
นำเลย
เอ้ย
จะสวดเลยมาเฟรมเอา
I become so numb
นั่งนั่ง
มันใช้เวลาปะ
เฮ้ยขนตาหลุด
อืม
เดี๋ยวมันแพงไหมพี่ขนตา
ไม่แพงแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อ
กระบะ
พร้อม
ครับ
แล้วก่อนนะอิมินา อิมินาอิสามเอ้ย
อิมินาสการเรนะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อิมินาสการเรนะ
อิมินาสการเรนะ
พุทธังอภิปูชยา
พุทธังอภิปูชยามิ
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสการเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามิ
ธัมมังอภิปูชยามิ
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ
สังฆังอภิปูชยามิ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเท
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ หลายๆคนใช้มิใช่ไหม
ไม่จำไม่ได้
มันมีมิกับมะ
สวากขา
โตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิจำได้ว่าเป็นมานะ
มิมิมิโน
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
อะไร
โอมศรีคเนสายะนมหา
ไม่อิติปิโส
เอาเอาสวด
พระพระก่อนสวดพระก่อน
อะไรมะยังพันเต
ไม่
ยัง
นำ
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
วิสุมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ทุติยัมปิมะยังพันเต
ทุติยัมปิมยังพันเต
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ตติยัมปิมะยังพันเต
ตติยัมปิมยังพันเต
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
สวดอะไรอีก
แล้ว
พี่เนตนี่ก็ได้นะ
พี่เนต
นะโมก่อนก็ได้
พี่เนต
โอมศรีคเนสายะนมหา
พูดด้วยท้องทาน
โอมศรีคเน
เนสายะนมหาขอความสำเร็จจงมีแก่ข้านาย โอม Kacha น้ำมันภูคณา ชิเส
ชิเส
วิตัม
วิตัง
กะชิ
กะชิ
ตะถะ
ตะถะ
จัมพู
จัมพู
ภาระ
ภาระ
จารุ
จารุ
ภักสัม
ทักษะ
อุมาสุตัง
อุมาสุตัง
โสกะวิสนาสะ
โสกะวินาสะ
การัมคัม
การังคัง
นัมมามิ
นัมมามิ
วิคเนสวระ
วิคเนสวระ
ปาทปังกชัง
ภารปังกชัง
องกาพินทุนาถังอุปนัง
องกาปิทุนาทังอุปนัง
ภุมมโนจะอินโท
ภุมมโนจะอินโท
วิคเนสวนโต
วิคเนสโต
มหาเทโว
มหาเทโว
อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
สัพพทา
สัพพทา
สิทธิกิจจัง
สิทธิกิจจัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิการิยัง
สิทธิการิยัง
ปสิทธิเม
ปสิทธิเม
แล้วก็ท่องอีกรอบหนึ่งโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
โอมสีคเนโอมสีคเน
ไม่ใช่ไม่ใช่ท่องท่องอะไรนะอันอันอันเมื่อกี้ท่องซ้ำอีกรอบหนึ่ง
จำไม่ได้
องค์กาพินทุ
องค์กาพินทุ
นาถังอุปันนัง
นา
นาถังอุปันนัง
ภุมมโน
ภุมมโน
จะอินโท
จะอินโท
พิคเนศวนโต
พิคเนสุโต
มหาเทโว
มหาเทโว
อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
สัพพทา
สัพพทา
สิทธิกิจจัง
สิทธิกิจจัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิการิยัง
สิทธิการิยัง
ปสิทธิเม
ปสิทธิเม
องค์การปินทุ
องค์การปินทุ
นาถังอุปันนัง
นาถังอุปันนัง
ภุมมโน
ภุมมโน
จะอินโท
จะอินโท
พิคเนศวนโต
พิคเนสุโต
มหาเทโว
มหาเทโว
อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
สัพพทา
สัพพทา
สิทธิกิจจัง
สิทธิกัจจัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิการิยัง
สิทธิการิยัง
ปสิทธิเม
ปสิทธิเม
อธิษฐานครับ เชิญเปรียว
ข้างบน
ถึงป่ะ
สบาย
เหยียดสุดเท้า
ตัวสูง
กระดาษมาสูงพอกัน
ตั้ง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 
สุดยอด
ส่วนแล้วนะ
ยอดพระธรรมไตรปิฎก
ไม่ถึง
อ๋อ
นี่มาสวดมาสวด
เขานอนกันเถอะดาว
เก่งใจมาถึงยัง
ไหม
โทรศัพท์เฟรม
เหมือนนี่เลยนี่
เฟรม
เหมือนโรงแรม
เฟรม
เวลาเรียก
เฟรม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 ใช่เฟรมโทรศัพท์
ฝืนกดอะไรนี่นอนเลย แล้วนี่คุณจุ๋มบอกได้ป่ะ อย่าเป๊ะมากนะ
อะไรนะ
อย่าเป๊ะมากนะ อย่าเป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์
ตกลงนอนไหนนี่
นอนห้องผู้ชายแหละมา บังคับนี่คือ จับอุ้มมาเลย
ไม่ตื่นอ่ะไม่ก็จะไม่ตื่นอ่ะ
ตื่นอยู่แล้วเนี่ย เมื่อวานนอนดึก
เราจะบอกว่าความจริงอ่ะผู้ชายอ่ะตื่นกันเร็ว อืม
นี่จะเก็บไว้ไหนได้ ใส่ในกระเป๋าไม่ได้ ได้ไหม
ได้แต่ต้องวางกระเป๋าดี
ต้องวางกระเป๋าดีๆอ่ะห้ามเอารองเท้ายัดใส่ในกระเป๋า
ๆเช้าแหละเช้าแหละ
ปกติปลุกแปดโมง
แปดโมง
รู้ได้ไง
ประมาณอ่ะประมาณ
เดาเอาไม่ได้หรอ
อ่าฮะ
อ่าฮะ เชีย
เจมส์ ขึ้นมา
มือถือหายไปแล้วอ่ะ มือถือหายไปไหน
ห้อยคออยู่ชัดๆเต๋าเป็นมากๆป่ะเฮ้ยพี่ทำไมไม่เก็บบราวนี่ให้อ่ะ
เอาเลย
พี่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  เอาพี่ต้นลองก่อนนี้
แหลมชอบกินบราวนี่เหรอ
ชอบ
พี่จอยชอบไม่ชอบใช่ไหม
ชอบตั้งนานแล้ว ไม่ได้ชอบเพราะใครหรอก
นี่แหละมากับผมแล้ววันนี้
พี่พี่
เดี๋ยวแหลม
ผู้ชายผิดกฎปะคะ
ไม่ไม่มาเถอะ
ท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วเหรอ
เดี๋ยวขอไปเอาหมีก่อน
นี่มีห้องผู้ชายมีตัวเบลเริ่มเลยเนี่ย
ไม่ไม่ใช่หมีนี่หมีน้องหมีตุ๊กตา ขอเก็บก่อน วันสุดท้ายแล้ว โรงเรียนของช่าง